เฟิร์น ราชินีสีทอง เขายิ่งโดนแดดเขายิ่งจะเหลืองนะคะ ยิ่งจะออกทองทองแบบเนี้ย ตอนแรกก็มองแล้วคิดว่าเขาขาดสารอาหาร แต่เขาก็อยู่อย่างนี้สีนี้มาตลอดนะคะ นี่ค่ะเฟิร์น ราชินีสีทอง ก็อีกตามเคยละค่ะเรามาบ้านเพื่อนเห็นเพื่อนมี แล้วเราไม่สามารถจะไปซื้อหาได้เราก็ดึงค่ะดึง ดูนะคะข้างล่างก็จะมี เอ่อ หน่อที่แตกนะคะอยู่ด้านล่างนี่ เราก็จัดการดึงค่ะ แล้วเราก็เอาไปปลูก ดูวิธีปลูกกันนะคะว่าจะสวยงาม เหมือนต้นฉบับไหม แต่ถ้าเอาไปไว้ในร่มเนี่ยเขาจะเขียวเลยนะคะเฟิร์นพันธุ์เนี้ย จะออกเขียวเลย แต่เมื่ออยู่กลางแดดเขาก็จะเหลืองแบบเนี้ยค่ะ ดูที่ใบเขานะคะ เนี่ยค่ะ ยิ่งแดดเขายิ่งสวย เขาเป็นเฟิร์นที่สีเนี่ยค่ะสวยดี เราก็ได้โอกาสดึงอีกแล้วล่ะค่ะ ดึงไปขยายพันธุ์อีกแล้ว ก็จะดูวิธี การขยายพันธุ์นะคะเดี๋ยวจะทำให้ดู เราได้ดึง ไปกระจุกเดียว จะขยายพันธุ์ได้สักขนาดไหนไปดูนะคะ เฟิร์นของป้าสุก็คงจะเป็นชื่อเฟิร์น ดึงของเพื่อน <laughs> ดูนะคะคือเฟิร์น สีทอง ราชินีสีทองเมื่อเขาอยู่ในร่มเขาจะเป็นสีเนี่ยค่ะ มาอยู่โคนต้นไม้นะคะร่มๆเขาจะเขียวเลยค่ะ เขาจะดูแบบ ไม่สดชื่น แต่ถ้าตากแดดเราจะออกสีทองสีเหลืองเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูนะคะนี่คือเขาเอามาเพาะพันธุ์เพื่อนเขาเอามาเพาะพันธุ์ แล้วเดี๋ยวพอเขาแข็งแรงแล้วก็เอาออกไปแขวนข้างนอกเขาก็จะเหลืองค่ะ ไม่รู้ว่าเกิดจากขาดสารอาหารหรืออะไรก็ไม่ทราบแต่ที่แน่คือ อยู่อย่างนี้จะเขียวค่ะอยู่ในร่มเขียวปึ๊ดเลยเห็นไหมคะ เวลาเรามาบ้านเพื่อนแล้วบังเอิญเพื่อนมีต้นไม้สวยๆ เราอยากได้ เราก็ขอเข้าไปติดนึงเอาไปเพาะ นี่คือเฟิร์นสบายนาง นะก็เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีกิ่งเล็กกิ่งน้อยข้างในเราก็แอบดึงไป ไปขยายพันธุ์เดี๋ยวดูวิธีขยายพันธุ์นะคะ เฟิร์นสบายนางจะยาว เห็นเขาบอกยาวได้ถึงพื้นเลยนะคะเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ย เขายังยาวได้อีกถ้ายิ่งแขวนสูงๆก็จะสวย ความสวยของเขาประมาณนี้ค่ะ เราไม่สามารถจะแบ่งกอได้ ไปถึงบ้านเพื่อนเห็นแล้วชอบอ้าวขอแบ่งไปนิดนึง ไปดูวิธีปลูกกันนะคะ นี่ค่ะใบเฟิร์นสบายนางดู ดูดูใบของเขาสิคะสวยจังเลย เขามีลวดลายที่สวยงาม เดี๋ยวไปดูวิธีการปลูกเฟิร์นสบายนางกันนะคะ วันนี้เราจะมาปลูก เฟิร์นสีทอง อะไรนะคะราชินีสีทอง ที่แอบดึงมาจากบ้านเพื่อนนะคะ เราก็จะมาดูวิธีปลูกกัน นี่ค่ะแอบดึงมาที่เอามาเทียบไว้กับต้นไม้เนี่ยเพื่อให้รู้ว่ามันสีทองจริงๆค่ะเทียบกับต้นไม้สีเขียวๆแล้วก็จะเป็นสีทองจริงๆนี่ค่ะ สบายนาง เฟิร์นอะไรนะคะเขาเรียก ที่ยาวๆสบายนางนะคะ ได้มาแค่นี้ค่ะเพราะว่าต้นของเขามันไม่มี เอ่อ ต้นเล็กอะค่ะได้มาแค่นี้ก็จะมาดูกันนะคะว่าเราได้แค่นี้ เราสามารถจะได้ เฟิร์นต้นใหญ่ๆเป็นกอๆเหมือนคนอื่นเขาไหมนะคะนี่ค่ะต้นนี้นิดเดียว เราจะอัปเดตให้ดูตลอดนะคะว่า เราไปขอเพื่อนมานิดนึง แล้วเมื่อไหร่ที่มันจะเต็มกระถาง เราจะได้เมื่อไหร่ เพราะบางทีเราเห็นแล้วเออชอบสวยแต่จะดึงเข้ามาทั้งกอมันก็คงไม่ใช่ใช่ไหมคะ มันก็ต้องขอเขามาได้นิดนึง มาดูอุปกรณ์กันนะคะ อันที่หนึ่ง นี่ค่ะขุยมะพร้าวละเอียด ไปซื้อมาถุงละยี่สิบบาท เอามาแช่น้ำไว้หนึ่งคืน นี่ค่ะ ขุยมะพร้าวละเอียดนะคะ มะพร้าวสับละเอียดถุงละยี่สิบบาท ส่วนนี้ค่ะ ขุยมะพร้าว หยาบ เอามาแช่ไว้ อันนี้คือกระแป๋งจุลินทรีย์นะคะมันจะดำไปหน่อยทำจุลินทรีย์ เอ่อเปลือกมังคุด ก็เลยถือโอกาสเอา เปลือกกาบมะพร้าวมาแช่จุลินทรีย์เปลือกมังคุดไว้สักหน่อย ให้น้ำมันเอาพอเหมาะนะคะอย่าง ต้นจิ๊บหนึ่งนี้เราไปใส่กระถางใหญ่มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เราต้องค่อยเป็นค่อยไปให้เขาเหมาะสมกับกระถาง กระถางนี้ ก็อยู่กับเฟิร์นนี่ค่ะ เริ่มจาก เราก็นำ นี่เลยค่ะ กาบมะพร้าวหยาบเนี่ย ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย ทั้งสองกระถางนะคะ อันนี้ไม่ได้คิดเองปลูกตามผู้รู้ เพราะว่าเฟิร์นเนี่ยเขาชอบน้ำ ชอบเอ่อ ความชุ่มชื้น เราก็คงต้องใส่กาบมะพร้าวเขาเยอะหน่อยอย่าง ละเอียดโรยข้างหน้าเลยค่ะ ใส่นี่เลย เอาแบบละเอียดใส่ไปค่ะ เขายังเล็กอยู่ เขายังไม่ต้องการปุ๋ย เราก็ยังไม่ต้องใส่ค่ะตอนนี้ ไว้ให้เขาติดก่อน ติดแล้วเริ่มแทงราก เราค่อยใส่ปุ๋ยเม็ดๆสีเหลืองๆนะคะ ที่เขาไว้ใส่พวกกล้วยไม้ พวก เอ่อ พวกแคนตัสอะไรเงี้ยนะคะ แต่ตอนนี้เขายังไม่ได้ต้องการหรอก เขาแค่ต้องการฟื้นตัว ส่วนรากนี้ละอากาศปล่อยเข้าไปบ้าง ไม่ต้องปิดเข้าทั้งหมด ได้รากมาอากาศรากหนึ่งก็ไม่ได้ตัดค่ะ เพราะว่ามันมีรากน้อยเหลือเกิน ปกติเขาต้องแต่งรากใช่ไหมคะ ทางป้าสุไม่แต่งละค่ะ เพราะว่าเขามีอยู่แค่จึ้งหนึ่ง ก็แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปวางไว้ในร่ม ค่ะ ต้นหนึ่ง นี่เลย อีกกระถางหนึ่งนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิม มะพร้าวสับแช่น้ำไว้ทิ้งไว้หนึ่งคืน ใส่เข้าไป ต้นนี้ก็เลยจะได้อานิสงส์ของ พีมอสพร้อมหินภูเขาไฟ ลองดูนะคะว่า อันไหนจะขึ้นดีกว่ากัน อ่ะดีเหมือนกันพีมอสพร้อม เอ่อ ดิน ของแคนตัส ที่เคยปลูกแคนตัสไว้ แล้วก็จะมีเม็ดภูเขาไฟมีอะไร ข้างล่างก็เป็นอย่างนี้เนาะ เอาละค่ะ เราก็ปลูกเลย เราจะได้มาดูกันว่า ปลูกกับพีมอส ปลูกกับดินภูเขาไฟเนี่ย กับปลูกกับ ปลูกกับเอ่อขุยมะพร้าวอย่างไหนมันจะงามกว่ากัน อ่ะจิ้มเลยค่ะ จิ้มเลยเห็นไหมคะ จิ้มไปเลย เอาดินภูเขาไฟกบ เพราะว่าที่บ้านปลูกแคนตัสเยอะ และดินที่เหลือจากแคนตัส ส่วนมากดินแคนตัสมันก็จะเป็นพวก ดินภูเขาไฟพีมอสที่มัน เป็นดินที่ ร่วนๆอยู่แล้วใช่ไหมคะ ดินที่เหลือจากแคนตัส ดินพีมอส อันนี้คือขุยมะพร้าวล้วนๆค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือขุยมะพร้าวล้วนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แล้วก็ไปหาที่ตั้งแดดลำไหล ตั้งใต้ต้นไม้ก่อน เพราะเขายังเล็กอยู่ นี่นะคะ วางไว้โคนต้นไม้ โคนต้นแบบนี้ ให้ร่มๆไม่โดนแดดหรอกค่ะ แดดก็น้อยเต็มที เราจะมาดูกันนะคะว่าผ่านไปเขาจะโตไหม กี่วันกี่เดือนเขาจะโต เขาจะแตก เพราะว่า เฟิร์นราชินีสีทองเนี่ยเขาบอกว่าต้องการแดดแรงๆ เพราะว่าไม่งั้นเขาก็จะเขียวเขาจะไม่เหลืองนะคะเขาจะไม่ออกสีทองแบบนี้ ถ้าเราเอาไว้เขาไว้ในร่ม เพราะฉะนั้นต้องรอให้เขา ติดแล้วก็จะเอาไปไว้ข้างนอก นี่ค่ะคือนี้ นี่คือต้นนี้ เขาสีธรรมดา เขาต้องการแดดน้อย แต่สีทองต้องการแดดค่ะ